หัวข้อในวันนี้ที่บอกกันเอาไว้ก็คือใหญ่แบบไหนนั่ง Panther และใหญ่แบบไหนนั่ง Premium แน่นอนว่าเก้าอี้ที่อยู่ด้านหน้าของพิมทั้งสองตัวเหมาะที่จะเอาไปนั่งสำหรับคนที่น้ำหนักเกินร้อยหรือถ้าใครน้ำหนักไม่เกินร้อยแปลว่าคุณนั่งได้สบายคุณไม่ต้องลังเลว่าจะเป็นตัวไหนนะคะแต่วันนี้ใครที่เกินร้อยแล้วกำลังลังเลว่า เฮ้ย ไลฟ์สไตล์แบบเราควรนั่งแบบไหนเฮ้ยอะไรที่เราจะเป็นจุดที่เลือกวันนี้ให้เป็นสองด้านดีกว่าในการเลือกนะคะ อันดับแรกเลยใครที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยใช่เราเป็นคนตัวใหญ่พี่ยิ้มพูดอย่างนี้ว่าน้ำหนักสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล พูดแบบนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแปลว่าถ้าวันนี้เราหนึ่งร้อยสามสิบไม่ต้องกินเพิ่ม แต่มันอยู่ใน range ของน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแล้วมีความรู้สึกว่าเราอะอยากได้เก้าอี้ที่ปรับเอนได้อยากได้เก้าอี้ที่มีการ support ในช่วงต้นคออยากได้เก้าอี้ที่มีการ support ในช่วงช่วงหลังส่วนที่เราจะรู้สึกปวดเมื่อยมากที่สุดคือช่วงนี้เวลาที่เรานั่งทำงานนานๆถูกไหมคือช่วงนี้เพราะว่าเราเกร็งแล้วเราก็บางครั้งเราลืมตัวเราไม่ได้นั่งพิงให้ให้ให้หลังเรามีอะไรมา support ตัว Panther อันนี้ตอบโจทย์เฮ้ยตัวใหญ่ใช้ Panther แต่ถ้าคุณใหญ่เวอร์ๆเลยถ้าใหญ่เวอร์ๆเลยพี่ยิ้มแนะนำให้เป็นพรีเมียม แต่สมมุติว่าถ้าเราหนักสักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบได้ไหมพี่ยิ้มหนึ่งร้อยห้าสิบนั่งได้ไหมพี่ยิ้มบอกอย่างนี้ว่าคุณอะยังนั่ง Panther ได้สิ่งที่คุณได้คือปรับเอนได้บางคนบอกเอ๊ะอันนี้เป็นคนแบบไซส์ใหญ่อะเป็นคนแบบเป็นเป็นคนแบบเบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะพี่ผมเป็นคน สาม เอ็กซ์ แอล เป็นคน สี่ เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้นั่งได้ไหมพี่ยิ้มบอกเลยว่าถ้าหนูหนักหนึ่งร้อยหกสิบก็เคยมีลูกค้าซื้อไปแล้วก็นั่งทำงานบอกว่าสบายมากมีลูกค้าที่หนักหนึ่งร้อยสี่สิบซื้อไปก็ยังบอกว่านั่งสบายมากนี่สิ่งที่มันได้มากกว่าพรีเมียมสำหรับมุมพี่ยิ้มนะถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากปรับเอนได้ตัว Panther น่าจะตอบโจทย์เพราะว่ามันปรับเอนได้มีหมอนใบบนหมอนใบล่าง จากอันเนี้ยพี่ยิ้มใช้คำว่ามันเป็นเก้าอี้แต่ตัวนี้พรีเมียมพี่ยิ้มใช้ใช้บอกได้เลยว่าตัวนี้มันเรียกว่าโซฟาได้เลย คือไม่ต้องมองในเชิง gaming ไม่ต้องมองในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้คือโซฟาที่เอาไว้เล่นเกมจริงๆแล้วมันเป็นโซฟาพักผ่อนนี่แหละเดี๋ยวยิ้มจะนั่งให้ดูตัวนี้มันปรับเอนไม่ได้แต่สิ่งที่มันสบายมากกว่าการปรับเอนได้มันเป็นแบบนี้ค่ะ คือทุกครั้งที่เรากลับบ้านหรือถ้าเรามีโอกาสได้นั่งโซฟารับแขกที่เรารู้สึกว่ามันนุ่มสบายมากๆจริงๆแล้วมันแค่ให้เราทิ้งตัว แล้วเราก็พิงลงไปอ่ะ มันหลับได้แล้วนะ มันไม่จำเป็นต้องปรับเอนมันหลับได้แล้วนะ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่ได้ทำตัวโครงสร้างของเจ้าโซฟาพรีเมียมตัวนี้ให้มันปรับเอนได้ เพราะตั้งใจให้มันมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นเลยตัดในเรื่องของกลไกที่จะมีการเอนไปแล้วก็ตั้งขึ้นมา คือลดรอยต่อต่างๆ ที่มันเป็นโอกาสที่จะทำให้อายุการใช้งานของเก้าอี้เนี่ยมันสั้นลง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโซฟาพรีเมียมนะคะ มันพรีเมียมสมชื่อจริงๆ คือในเรื่องของอายุการใช้งาน ในเรื่องของสัมผัสนั่ง และสิ่งที่เป็นได้มากกว่าโซฟา นอกจากเป็นโซฟาสวยๆแบบนี้แล้ว สามารถขยับเอาไปนั่ง match กับโต๊ะทำงานได้ โดยไม่แบบ โดยไม่รู้สึกว่าพยายาม เพราะมันสามารถนั่งได้จริง มันเป็นโซฟาตัวเดียวที่ตั้งแต่พิมพ์ขายมา รู้สึกได้เลยว่ามันสามารถ match แล้วก็เอาไปนั่งกับโต๊ะทำงานได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ หรือโต๊ะเขียนหนังสือ หรือว่าโต๊ะทำงานต่างๆนะคะ สามารถพาไปได้ ทำไมพาไปได้ข้อแรกข้างล่างมีล้อ สามารถ move ได้เลื่อนได้ แต่เป็นล้อที่ช่วยในการ movement คือการขยับ ไม่ได้เป็นล้อเพื่อความบันเทิงนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็นล้อที่แบบว่าเออลงจากที่สูงแล้วลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นในเรื่องความปลอดภัยอุบัติเหตุไม่ต้องกังวล เป็นล้อที่ช่วยในการขยับเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย และถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่น้ำหนักเกินร้อยแล้วมีความรู้สึกว่าเราอะหนักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ยิ้มไม่ได้โกหกเพราะลูกค้าทักมา บางครั้งลูกค้าถามว่าผมหนักหนึ่งร้อยแปดสิบหนักหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ยควรจะนั่งตัวไหน ถามว่าหนักหนึ่งร้อยแปดสิบหนักหนึ่งร้อยหกสิบนั่ง Panther ได้ไหม ถ้าถามเอาแค่คำถามเดียวนะว่านั่งได้ไหม คงจะนั่งได้ ยิ้มพูดตามตรง แต่อายุการใช้งานของ Panther มันอาจจะไม่ได้คุ้มค่า เท่ากับเงินที่เราควักออกไปซื้อกับข้อสองความสบายในการนั่ง เพราะ space ในการนั่งตรงนี้ค่ะ เราต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่าเราหนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ช่องตรงเนี้ยมีส่วนสำคัญมากว่าเราจะเอา body ตัวของเราลงไปนั่งได้สบายไหม ตัวพรีเมียมมันจะนั่งได้มากกว่า แล้วด้านหลังที่มันเป็นสามลอนมหัศจรรย์อันเนี้ยค่ะ เวลาที่เราไม่จำเป็นจะต้องถึงกับเป็นคนตัวอ้วนนะ แต่เป็นคนตัวใหญ่เช่นหุ่นนักกีฬา เป็นคนสูง เป็นคนที่นั่งทำงานนานๆ บางคนคำว่าตัวใหญ่ของเราเนี่ยคือโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ ไอ้ตรงเนี้ยช่วยได้เยอะ ตรงเนี้ยช่วยได้เยอะดูความนุ่มที่ยิ้มจับนะ มันเป็นสามลอนมหัศจรรย์ตรงที่ว่าอันเนี้ยเหมือนหมอนใบบนที่เราไว้นอนเลย อันนี้เปรียบเสมือนบางสิ่งบางอย่างที่เอามาหนุนหลังเราในช่วงกลาง และส่วนสุดท้ายตรงนี้นะคะ เอาไว้ support ในส่วนที่เป็นหลังช่วงเอวอะหลังส่วนล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราปวดหลังมักจะปวดตรงนี้นี่แหละ อันเนี้ยเอามาช่วย support เพราะฉะนั้นลองถามตัวเองว่าอยากได้ feel แบบไหน แต่ถ้าฟังแล้วพี่ยิมพูดลังเลพี่ยิมพูดแล้วงงๆนะพี่ยิมพูดงงๆ ทักมาใน inbox นะคะ เรามีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ไม่ว่าจะเป็นรีวิว ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการนั่งจำลองอยู่กับโต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงานจะได้เห็นภาพมากขึ้น ลองดูและวันนี้ B ทู Gear ก็ฝากเก้าอี้ สอง รุ่นนี้ให้สำหรับคนเกินร้อย หรือที่ใครๆเรียกว่าพวกเราเป็นสาวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นั่นเอง แล้วยังไงเจอกันใน inbox นะคะ บ๊ายบายค่ะ